สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมุนกล้องนะคะ ขอหมุนกล้อง ยังทำไม่เป็นค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดครั้งแรกค่ะ ยังไม่รู้วิธีนะคะ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ครั้งแรกที่ไลฟ์ค่ะ ยังผิดผิดถูกถูกๆอยู่ค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง ลองเข้าดูค่ะ ทุกคนมีครั้งแรกเสมอนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มากินหมักเม่าด้วยกันจ้ะ ก็มาคุย เพิ่นบอกให้ไลฟ์ก็ไลฟ์ไปตามเพิ่นแล้วค่ะเนาะ เก็บคะแนนเก็บวิดีโอเก็บอะไรของเพิ่นนั่นแหละจ้ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์ครั้งแรกค่ะ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงก็ลองดูก่อนนะคะเนาะ ลองผิดลองถูกไป ลองครั้งแรกค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะคะ ลองแรกค่ะ ยังไม่รู้อยู่ ผิดหรือถูก แนะนำได้นะคะ กินมะเม่าค่ะ ยังไม่เคยไลฟ์สักทีค่ะ ลองดูค่ะ ผิดพลาดขออภัยนะคะ ถ้าทำไม่ถูก ก็เพิ่งเคยลองครั้งแรกค่ะ ขอออกก่อนนะคะ ไปศึกษาใหม่ก่อนค่ะ